สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังธรรมะคำสอนในวันนี้เรื่องสรุปการปฏิบัติเพื่อพระอนาคามีผลขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับตอนนี้ไปก็อขออุทรุปในความการปฏิบัติเพื่อพระอนาคามีมัตตเพื่อถึงความพระอนาคามีผลในสำหรับพระอนาคามีตัสรโยชนสองคือกามฉันทะกับปิฆาการมฉันทะ เราใช้สมารถควบในกายสตาแลสติล่าสุขกรมติฐานให้เกิดปนิพิทาย,ยานความเบื่อหน่ายในรูปร่างของคนไล้สักร์และวัตถุโดยใช้ปัญญาทิิเจรณาหาความเป็นจริงว่าสภาวะทั้งหลายเหล่านี้เต็มไปด้วยความสกบสรบ ไม่มีร่างกายของคนหรืสัตว์หรือวัตถุประเภทใดที่จะมีความสะอาดสวยวงามมีการทรงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายของคนหรสืสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกมีโมดราการะหายหรือมดระสุดเต็มไปหมดมีน้ำเลือดํำเหลืองํลำหลออเต็มไปหมดที่เจรณญน,นาจมาถายกองนี้ให้เกิดสิ่งที่ชาย,ยานที่ใจลมจิตเข้งแข็ง เรืการใช้อรม์จิตให้เข้มแข็งนั้นไม่ใช่เป็นนัง่งหลับตาผีทรงชายการอย่างนั้นเป็นการฝึกกระรจิตทรงตัวอารมณ์จิตที่เข้มแข็งจริงๆก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงมามีสภาพการดีกกลามมาแล้วและนอกจากนั้นถ้าพิจารณาตรงนี้ถ้าพิจารณาไปดิว่ารโลกของคนและสัตว์ที่เราเรียกกันว่ากันห้า นอกจากว่ามันจะมีการกระกรโตกแล้วก็ยังมีความไม่เที่ยงจะมีความเสี่ยงไปเป็นปกติและที่สุดมันก็ถึงการสลายตัวถ้าเราเอาจิตไปยึดถือในกามมารมณ์หรือกามจันทะพอใจในความสวยของรูปพอใจในความของของกลิ่นพอใจในเสียงเพราะความเพราะของเสียง ต่อใจในรสความอ,ารอร่อยของการสัมผัสอย่างนี้เป็นต้นก็คิดว,ว่าเราโง่เกินไปไึ่เลยพยายาหาความเป็นจริงรู้แล้วว่าหมดในโลกเสียงเสียงรสสสัมผัสตัวดีมีความสกปรกบน่าสิส่เสิยน็นด้วยนออจากนั้นก็มีการทำ,ำลายตัวเอง,งเป็นปกติไม่มีการจองตัว สำหรับปฏิฆะแล้วก็ใช้มรมงวิหารสีให้เข้าถึงจุดเป็นจับเรื่หรับอภัยทานทนี่เป็นเรื่องของสีชาชามีสำหรับานาคามีไม่ไม่ทำให้ปฏิฆาเกิดขึ้นเลยคำว่าปฏิฆาใีการกระทบกระทั่งอารมณ์ของจิต,ตที่จะกลบไปทียังทำไม่ถึงกั็โกรธ ถ้โกรธจัดและไม่ถึงเอาความปกติเอาไว้เพียงว่าการทบอารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีสําหรับเราซึ่งเป็นกระอันาคานี้ท้านี้ก็รอะไรด้ว่าเรามีความรู้สึกอยู่ว่าใ้ธรรมของคนเป็นจริยาของคนมาเล้ยสร้างความดีและ่าสร้างความเลวเกิดขึ้นกับเรา เราจะดีที่ Brew, ว่าเราจะเร็วเราจะมีการปฏิบัติของตัวเราโดยเฉพาะทีะนั้นค่อยคำของบุคคลต่างๆที่จะชมก็ดีสัรเสริญก็ดีไม่สนใจเราไม่เป็นท่าทั้งการมินทาะนะสัรเสริญถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลก world, โดยมีความรู้สึกว่าคนที่สร้างความเร่าร้อนในทางวาจาในทางกาย ให้เกิดขึ้นกับเราก็คนประเภทนี้เขาไม่มีอิสระในตัวมีปกติในความเป็นทาอย่างนี้เราจะต้องมีความรู้สึกอเสมอว่าคนพวกนี้เขาเป็นทาตก็าไม่ได้เป็นไทยคำว่าไทยหมายถึงอิสระภาพความอิสระทั้นตัวเองถ <c oughs> ้าเป็าตในที่นี้ก็เป็นทาสของกิเลสความเศร้าหมองขจิต ลอยให้จิต,ตก,ก็โศกปเดผนอำนาจยของอาตุตุลลกรรมมล้มีความเร็วตามหมุนไปเดินไล่ของตัณหาเมื่อจิตมีความเจ้าหมองเดินไล่อาอุตุลกรรมจิตก็ดวงนั้นก็เป็นสภาวะที่จิตจกกระปลกก็เป็นจิตที่เต็มไปด้วยความโอ้ปราศจากความผ่องใสในการโลจจรเหมือนกับในตาของเราที่โกเข้าของดำเขมา่าโข ย่ยมไม่ทราบความเป็นจริงว่าอะไรดีอะไรชัว่วดังนั้นคนที่ตกเป็นาทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานคือความยึดใหม่คิดว่าตัวจะไม่ตายตัวจะไม่แก่คิดว่าความชั่วที่ทําไปมันเป็นผลของความดีเป็นผลของความสุขแต่เนื้อแท้จริงๆมันเป็นผลทําให้เกิดความรา้รอนรนเกิดขึ้นภายหลังคนประเภทนี้เป็นคนที่น่าสงสาร และเมื่อเขาทำชั่วขึ้นมาแทนที่เราจะโสดกลับมีความเมตตาว่าน่าที่ได้ที่คนประเภทนี้กว่าจะเกิดมาเป็นคนได้ก็แสนลำบากเขายอมไปเกียวแต่กายขึ้นมาจากนรกจากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตมาเป็นาสือกายจากสุรกายมาเป็นสติฉันกว่าจะมาเป็นสติฉันได้มาเป็นคนก็แสนที่ยากแสนยาก ก็เกิดขึ้นมาเป็นคนได้แล้วกับมาสร้างความชัว่วไม่สนมกายไม่สนมวาจาไม่สนมจิตคิดไว้แต่ในด,ด้านอิจฉาดุขยาบกคนอื่นหวังทำลายบกคนอื่นให้เสี่ยงจากความดีคนประเภทนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามีความชัว่วล้นจากใจลงมาทั้งกายและวาจา ถ้าจะเทียบกันกับเราที่ตรงจิตอยู่ระดับในความดีก็ไปเอาลดคนประเภทน,นี้ถ้าจะเปรียบกันไปจะเปรียบกับปฏ,ฏิชายกับคนก็ย่าเข้าไม่ได้เพราะสภาวะที่เขาทำมันเป็นสภาวะกองสตว์นรกเราไม่ถือโทษโทษเขาเราไม่คิดจะทำลายเขาเราไม่คิดจะโทษตอบเขา แทนที่เราจะคิดอย่างนั้นเราขับสงสารว่าเขาจะโง่งเง่าเต่าตุนอะไรอย่างมาเป็นคนได้นิดเดียวใช้วเวลาไม่กี่ปีก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางลงไปสู่นรกใหม่ที่ทำกำลังใจเขาลังเกิดความรู้สึกแทนที่โกรธจะคนมีความเมตตาราณมีจะมีสงสารถ้าโอกาสมีควรเสือ่อกูให้มีความสุข แล้วเราจะไม่ฉาด้วยยาเขาถ้าเขาจะได้ดีก็ยินดีด้วยเราไม่ซ้องเติมในนี้เขาทำความชั่วทีื่อเขาทำความชั่วแล้วแทนที่เราจะยั่วย่อชั่วมากขึ้นเราเฉยเสียเ็ราเราไม่ยอมรับเพราเราไม่รับเนี่ยลอยมันไปนี่เรืู้อาวุโอน,นาคามีองค์มมคุณเดะสัมมา,าเขาก็ได้เจ้ากล่าวว่า เป็นพูนหลักในอาิจิตสิษย์ขาหมายความว่ามีอารมณ์ทรงตัวอธ,ธิีจิตสิก์ขานี่ตอนจรละลืมพระพาฟุกอยู่เสมอก็ได้แก่มีสมาธิไม่นคงจนสมาธิไม่นคงนะั้นไม่ใช่ในยามที่เราจะไปนั่งสมาธิหลับาตากำหนดรู้เฉพาะให้จิตวันทรงตัวอย่างนี้ปนอปรณ์ ขณะใดที่มีความรู้สึกอยู่เรารังเกียจในรูปของคนละศัตร์รังเกียจในเสียงของคนละศัตร์รังเกียจในกลิ่นต่างๆรังเกียจในรสรังเกียจในการสัมผัสจิตไม่มดสมในกามารมณ์ท่ีนเห็นว่ากามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ กามารมณ์เป็นปัจจัยของความสกรปสกรกสอม,มมเป็นของหน่าเกลียดกามารมณเป็นเครื่องถัวให้เราเกิดแก่จเจ็บตายอยู่ตลอดเวลาเราจะมีแต่ความลำบากยากแค้นเราจะหาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ใจคิดไม่ยัยนยงนี้เป็นปกติสิ่งที่เราจะถึงหวังนั่นก็คือพระนิพพาน สร้างใจเลยว่าเราพยายามทำลายกามารมณ์ไม่เกิดในกับจิตของเราแล้วก็เป็นการสร้างความเบาให้เข้าเสี่ยงผิพพานเราไม่ยอมรับคำนินทาและสังเสริญใดๆที่มีอารมมากระทบจิตแต่นายคามีนี้ไม่ทำให้จิตโกรธเพราะคำว่าโกรธไม่มีแคเรียกว่าอารมณ์ใดๆเข้ามากระทบปั๊บมันร่วงหล่นไปทันที จิตไม่หวั่นไหวไปตามนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งจำถ้อยคำของคสมเด็จพระสกรวันที่สุภิยะปริปาชกานนกําำลังทรรมานกลงกับหลานมีความค่ายถ้ามีความเห็นไม่ข้าสิบซิ้งกันละกันสำหรับท่านลุงลินทาพระ,ะราตรยมีรู้ใจเจ้าเป็นตนตลอดตืนอย่างลกไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตอานี้พ่อใหญ่เขาเห็นว่าองค์สมเด็จพระจินฮวนเและบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายมีตาสงบใจเย็นน่ารักน่าเครพเจ้าบรรดาลูกศิษย์ท่างตนเกลื่อนตนแสยะการลุกศิษยลุกหลานเล่นหัวกันหยอกล้อกันไม่มีการคำรวมแทนที่เขาจะเห็นความดีของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลาพระสงฆ์ กลับมอีอารมณ์อิจฉาในสิยาพระพุทธเจ้าและพราเรียสทั้งหลายเป็นอนุว่าเขาก็เลยนั่งลิง้นทาพระพุทธเจ้าด้วยนั่งลิง้นทาพระสงฆ์ด้วยตลอดสิสำหรับนันทมานกผู้เป็นหลานชายกลับมีคติเห็นพ่อเห็นตรงกันข้ามกับทานโลกเห็นว่าพระพุทธเจ้าดี เห็นว่าประสงค์ดีมีระเบียบเ,ยร,เรียบร้อยดีลับั่างสังเสริญองค์สมเด็จพระจินา,นานนออสีวามัสสินดาตลอดวันตลอดคืนเหมือนกันลุงนินทาพระรัตรตไัรหลานสังเสริญพระรัตรัรัยอยู่ในที่เดียวกันคนสองคนมีท้อยทำเป็นข้าศึกสิ่สกันเมนนททื่อในจอนเช้าบรรดาพระสงฆ์ได้ไปทมบารทราบข่าว จึงเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จรพระกุาลกราบดูในสงสารตอนนี้องค์สเมสเด็จพระพุทธพตะเต้เ่้าจึงได้แสดงพธรรมธีสันลาละบรรดาระาาสงทั้งหลายวพาพิจเรวีดูก่อนที่สุหลายมีนทาเประสาสาาเป็นโลก,กธรรมดาแท่นทีว่าเป็นธรรมดาของโลก คนที่เกิดมาในโลกทั้งหมดจะคนการนินทาไม่มีตามพระวารีวัตติโลกเกอเนริโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกฉะนั้นพวกเธอทั้งหลายจงอยา่าสนใจกับคำนั้นสรเสริญและคำนินทาเราจะไม่ชั่วแม้เมื่อเราทำความดีมี่ชั่วไปก็นินทาเราก็จะไม่ชั่วไปตามคำของว่า ถ้าเราเลวเขาจะสังเสินเราอย่างไรก็ดีเราก็จะไม่เลวไปตามเขาเราก็จะไม่ดีไปตามคำสังเสินนั้นพรขอเธอทั้งหลายจงอย่าสนใจจับคำนินทาในเลยสังเสินทีว่าธรรมดาก็ตว์ที่เกิดมาในโลกต้งมีสภาวะทุกข์ก็ตั่งแบบนี้ทั้งหมด และองค์สมเด็จพระโรมาสุก็ทรองและหล่งบระบันดาสุดท้า,ายจงอารมณ์จิตไม่ยอมรับเพื่อทกรรมสด้วยการทั้งคำนินทา่สนเิญคำว่าไม่ยอมรับก็คือไม่สนใจนินทาก็ช่างที่งเถื่ก็ช่างตั้งหน้าตั้งตาตั้ความดีเอาไว้นี่เป็นอันว่าเราซึ่งในด้านเห็นว่าคนอื่นเขาเลว ตัความว่าเราจะไม่ยอมเอาทองเข้าไปเฉียดสีจักรวาลทีว่าพนที่โบราณบอกว่าไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกเกลือเอาเนื้อไปแลกหนื้อกินเส้นข้ามันสูงกว่าเกลือเนื้อข้ามันสูงกว่าไหนัีนี้เมื่อเราท่งอารมณ์จิตไปด้านความดีเนคนอื่นเขาทำความตัว เราก็ปล่อยให้เขาชั่วไปแต่ฝ่ายเดียวเราไม่ยอมชั่วด้วยในขณะที่เราไม่ยอมชั่วด้วยเนี่ยจิตเราก็ไม่สนใจเลยฝ่ายชั่วของเขาถ้าจะเป็นแรงเปลงกาเป็นการใดแล้วก็คิดว่าเขาตั้งใจไปแลวรวกระชังรู้สึกเราไม่ไปกับเขาใจเราสบายที่ต้องมีอารมณ์จิตสบายแบบนี้มีความรู้สึกอยู่เสมอด่วยจิตพอเราเป็นสุว เห็นความสวยผู้สง่างามกรรูปสมนองพันต่างๆเห็นปั๊บความรู้สึกเกิดทันทีเพราะเสภาพาของรูปนี้มันเป็นอสุภสุญญาสมัยความมันเป็นขอาสุขสต้องมีสติไมปยั่งย้ายคุมตามปกติแล้วก็ตัดอารมณ์คำว่าสวยสดงามออกได้จริง โดยพูเ้เชิน,นได้เห็เนว่า,าร่างกายของคนกระชับแม้แต่พวกเราก็การมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรามันไม่ได้เป็นปรทรัพย์สินของเรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่พวกเราเราไม่เรียนรัเรียกของมันร่างกายของคนทุกคนต,กต,กต้องการสาาที่ยาธรระร่างาากายภายนอกคือผิว แต่แล้วมันก็สกปรกเป็นเนือคายมันชำระล้างกันตลอดวันแต่ถ้าว่าเงื้อคายที่มันสกปรกเันมาจากไหนมันมาจากภายในองร่างกายก็ใตร่างกายเตรียมไปสวยสกปรกทั้งหมดหาอะไรสะอาดไม่ได้เลยที่ทำความรู้สึกให้มีความเข้าใจต่บความเป็นจริงลอกจสกปรกแล้วมันมีความเกิด hmm. ข em. <pol> ึ้นในเมืองตน จะมีความแปรรวนเสี่ยงไปไปทางกลางมีการสลายตัวัปเลยสุดในเมื่อมันทังเรายึดถือร่างกายของเราก็เป็นเราเป็นของเราก็ดีไปสัญลักษ์ร่างกายของบุคคลอื่นต็ดีในที่สุดร่างกายในสองประเภทนี้ก็ไม่สามารถแะควบคุมไม่ได้มันเป็นหลายตัวในที่สุดก็ไม่ใช่เรื่องอะสมบัติของเราสักอย่างเลย เป็อนอันว่ามันเป็นสมบัติของโลกจิตเป็นที่อาศัยเป็นเป็นผู้อาศัยร่างกายตัวข่าวเท่านไงฉันกรยจงมีควา,ามสุขหรือความทุกข์ได้อาศัยกันในการทำละจิตถ้าจิตก็เราตะกกจะมีควา,ามหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโสมนมพันต่างๆเป็นตัวผนี ที่พวกเราจะรับจากปริฆะความกระทบกระทั่งทางจิตแล้ว้ะได้ความดีคือความสันเสรได้ความชั่วคือการเลินท้าก็ชีวิตจิตของเราเลวมากเกินไปจิตใจของเราน้อมไปแล้วบายภูมิที่เราต้องพยายามรู้ตัวอย่างเสมอย็ยามเป็นนามติของเราไว้ดูจิต ดูจิตพองเราอย่าไปดูจิตคนอื่นคนทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พระทุกองค์เลนทุกนอนเราพูดกันในตอนเย็นทุกวันก็มีก็มีหารสีเป็นอัตติสีทรงอิธิบาสีนี่ก็มีพูดกันอย่างนี้่ยตลอดวันทุกวันและยังมีอารมณ์เลวก็มีญาติพี่ายใหญ่เยวะ ว่าทา่านหลายๆก็ต้องกลับไปสู่นรกใหม่เืยียนงมีความรู้สึกใจเป็นนามใจเวทโทติอย่าท่านนองตัวว่าเป็นคนดีถ้าเรารู้สึกว่าเราดีเมื่อไรก็จัวทราบว่านั่นเราเลวมากเกินไปสําหรับที่คนอื่นเขาจะยอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดีอยู่บ,รรบา้างคาว่าดีอยู่บ้างไม่มีสําหรับคนที่รู้สึกว่าตัวดี ทั้งนี uno, e. ้ก mm, ็ไลยเขาทำมารู้สึกว่าตัวดีนี่มาเป็นมาละกิเลสแล้วมันก็แบกความทั่วเขาไว้ทั้งหมดโอมความทั่วเข้าไว้ทั้งหมดระคับระคลความทั่วเขาไว้ทั้งหมดทั้งนี้ก็ไลยถ้าเราไม่มองตัวเร็วเมื่อเราตึงเอาความเร็วเข้าไว้เต็มใจที่มาลงข้าใจแต่เมื่อมีความรู้สึกว่าตัวเขาว่าดีจะไม่มองความชั่วของตัว ก็ตียวเกียรสีาันบานแทใครชัวบานทำลายความสุขของชาวบ้านและการอย่างนี้จงทราบว่านิจิเลตมันมันล้นใจมาถึงกายระวาจาเร็วเกินพอดีและมาอมจิตที่มาได้แล้วก็จงภวนาไว้ว่านรกเป็นที่อยู่ของเราที่นานหลายแสนกับ ที่เรากลับจะยอมรับมาเกิดเป็นคนได้ถ้าเรามีความพอใจก็จงสร้างความเร็วอย่างนั้นไวเป็นปกติสังคมหนงคนดีก็ไามา่ยอมรับตักวนในขณาเขาก็คงไะไล่เราไปจากสังคมนั้นก็ไม่มีใครเขาปราถนาะนอกจากเขาจะไล่เราไปก่อนที่ทเราจะไล่เราก็มีแต่ความร้อนใจ แค่เมื่อคนบคนุคคลใดก็ต่างเขาพูดถึงความเร็วขึ้นมา,มาอะไรเราก็รจะเตียนใจในนั้นคิดว่าเ,เขาด่าเราด้วยความจริงไม่มีใครก็ดา่าเขาวก็นามว่าความเร็วมันเป็นของไม่ดีเรามีสภาพขปนวัวสันหลังว่ะพอเขาพูดเข้ากระทบนิดก็เข้าใจว่าเขาด่าเราเรื่องาอย่างนี้มันเป็นความเร็วของเราความเร็วนี้จะนำเราลงนร,รก ที่ต้องเป็นเกิดนแ่เตื่อกายเป็นสเสศชา้น่าจะมาเป็นคนที่มีสติสญญแล้วก็หยันยักไปกอบไปสมาชีวะสมาธิเป็นของยากหน่าเส้นดายการเวลาที่เราพยายามทำวามดีเข้ามาเกิดถึงคนนี่จงกันานามตนได้เป็นปกติอย่าชมตัวเองแล้วก็จงรู้ตัวเอง รู้ตัวไวเสมอว่าเราเลวอยู่เสมอเราจะระมัดระวังความเลวไม่ให้เกิดขึ้นจะทำลายมันเสจะส่งไวแต่วางดีจุดแห่งพระอนาคามีก็คุมจิตว้ว่าเราจะไม่ถึงวารุปใดๆเป็นของสวยไม่มีความรู้สึกเสียงใดๆมีความไเร่อกจับใจที่ลืมไม่ลง จะไม่ติดใจในสิ่งใดใดเลยว่าสภาพมันจะหลายตั่ยง่ายจะไม่หลงไหลไฝันในรถเพราะรถไม่มีความหมายฝันลินแล้วก็หายไปจะไม่มีความต้องการตั้งตัดใดใดในระหว่างเก็บเพราะร่างกายคนแต่คนสกปรกเราไม่ต้องการเพราะร่างกายทุกร่างกายร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีมีสภาพเหมือนผงใส่าจระ เลยถุงมันก็นบางแ้นบางกินไอความสึ้ซทราบโูจาระไม่เสียมกมานอกถุงแสดงว่า,า,าเ,เป็นเสียงน่ารละเอียดตับอารมณ์นี้แองได้เปิดรับสมถะคือกายกตาสติและสุภกรรมฐานแต่ตับอารมณ์มีความต้องการคืรอด้วยสกายาติสิตว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่จึงเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา มันเป็นเรืองอาศัยผูกปิดโชคดาเท่านั้นชำระปิดในห้องใสถ้าจิตใจพวงเรา,ารักษาลมอย่างนี้ได้เป็นเอกกตาลมโดยไม่ต้องระวังล้า,ารักษาลมค,ความโกรธความเบ่บายความไม่พอใจในท่ถ้า,าค่อยทำเได้ที่เกิดขึ้นกับเราโดยมีจิตมีความสุขจับคำกคําพลันเสงก็ไม่สนใจถับฟังคำมีช่าว่าร้ายเจดสีก็ไม่สนใจ อารมณมันสบายมีความสุขมีสิ่งอริยมีความรพในพระมสันนตรฐามีกําลังใจไม่ติดอยู่ในความโลภความโกรธความหลงที่เป็นอารมณ์อยากมีกําลังใจไม่สนใจโลกสมนุมผันไม่มีความพอใจในระหว่างเกิดจิตใจของเราไม่หาเหตุในการกระทบจิตคือไม่มีความหวั่นไหวเปลนสังขารเสอยทายา คือมีความวางเฉยเป็นปกติกอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นปกติกไม่ใช่ขณะใดขณะหนึ่งม่เกิดขึ้นเมื่อคงอารมณ์อย่างนี้ได้ก็ชื่อว่าเราเป็นพระโสดาฏิผลณเป็นพระาญ,ญาิยบุคคลที่ไม่ต้องกลับพอะเป็นมนุษย์ายจากคนไปเป็นเทวดาแล้วผมแล้วก็ในผ่านบนนั้นเทวดาเป็นพุทธบริษัททุกท่าน ทำใดที่ลุงกล่าวตอบไปตลมดเวลาเสร็จแล้วตอที่นี้ไปเขราบรรดานัณหาไร้แจงกายให้ตรงรดำรงจิตใ,ให้ใหม่กำหนดรู้ลงไม่ใจเขาออกใช้ทำภาวนาและพิจารณาตามอัจิยาสายเิื่องกว่าจะได้ยินขุนญาตบอกมดเวลา